ครั้งแรกที่พบเธอ ก็รู้ว่าเธอคือความหมาย
สวัสดีครับ ชาว FPSThailand ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีเมาส์จากทางค่าย ZOWIE นะฮะซึ่งเป็นซีรีส์ใหม่ล่าสุดของทาง ZOWIE นะครับ จะเห็นได้ว่าแพ็กเกจเนี่ยก็เป็นแพ็กเกจใหม่ด้วยนะฮะเอาง่ายๆฮะแพ็กเกจเนี่ยผมไม่มีอะไรจะต้องอธิบายเลยนะครับ มาดู โลโก้ก็เป็นโลโก้ใหม่แล้วนะฮะแล้วก็เขียนว่า ZOWIE Gear นะครับ ด้านหน้าด้านหลังด้านข้าง ก็จะมีแค่ตัวรุ่นบอกเนาะว่าเป็น ZA13 Competitive Gaming Mouse นะฮะ ก็บางคนอาจจะเรียกว่า CA ตัว Z ที่อ่านได้ทั้ง C แล้วก็ Z นะครับก็แล้วแต่ผมขอเรียกว่า Z แล้วกันเพราะว่าคนไทยน่าจะเข้าใจมากกว่านะครับ ตัว ZA เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ออกมาล่าสุดและมีทั้งหมด 3 ไซส์ด้วยกัน ไซส์เนี่ยขอจะไปอธิบายแบบเทียบรูป ให้ดูแบบชัดๆในกระทู้รีวิวนะครับเพราะว่าผมคงไม่มีตัวมา compare หรือว่าเทียบกันทั้ง 3 รุ่นนะครับ แล้วก็ ZOWIE เนี่ยบอกไว้ก่อนเลยว่าเขาเป็นเมาส์แบรนด์หนึ่งที่เน้นในเรื่องของ e-sport แล้วก็ competitive ก็คือคนที่แข่งเกมนะครับเป็นหลัก เขาจะไม่ค่อยมีเรื่องของซอฟต์แวร์นะฮะ driver ที่จะมาต้องปรับตรงปรับแต่ง macro กัน พร้อมที่จะแบบเสียบแล้วหวดเลยอะไรประมาณนั้นนะครับ กล่องไม่มีอะไรแล้วฮะ ลงไปปุ๊บ นี่ครับสติกเกอร์ ZOWIE นะครับ บางคนเนี่ยชอบสติกเกอร์เอาไว้แปะตามเคส หรือว่าโต๊ะของเราเองเพื่อที่จะแบบ แสดงให้ถึงความชอบแล้วก็ความรักในแบรนด์นั้นๆนะครับ แล้วก็มี นี่ฮะ grind หรือว่า feet mouse นะครับพูดง่ายๆว่าซื้อเมาส์ของเขาไปเนี่ยใช้งานได้แบบว่าหลายรอบ เพราะว่า grind นี่สามารถเปลี่ยนได้ คือส่วนใหญ่เนี่ยแล้วคือหลายๆเจ้าเขาจะมีขายแยกนะครับ แต่ว่า ZOWIE เนี่ยเขาก็จะแถมให้แล้วชุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็คู่มือฮะ ตัวนี้เนี่ยสำคัญเหมือนกันนะครับ แต่ก่อนเนี่ยเขาอาจจะมีการอธิบายไว้ที่ข้างกล่องนะฮะ แต่ว่าตัวเนี้ยเขามีคู่มือมาให้แยกแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมฮะไม่มีอะไรมาก จุดที่เป็นแสดงไฟ LED เนี่ยก็จะบอกสถานะ DPI นะครับ เวลาเราจะเสียบเมาส์เพื่อปรับพวก polling rate เนี่ยก็ให้กดปุ่ม 4 ค้างไว้แล้วเสียบนะ กด 2 ปุ่มค้างไว้แล้วเสียบนะ ก็ประมาณนั้นนะ เปิดเข้ามาก็จะมีพวกคู่มือต่างภาษากันไปไม่มีอะไรมากนะครับ โอเค shape ของZA13 เนี่ยจะเป็นตัวที่เล็กที่สุดนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งว่าเป็นตัวที่เล็กที่สุด แต่ก็จะต่างกันประมาณ 2มิลลิเมตรฮะนะครับผมประมาณ 2มิลลิเมตรอย่างเช่นถ้าเกิดอันนี้ สัก 58 ตัวอื่นก็จะเป็น 60 และ 62 อะไรประมาณนั้นนะครับผมนี่เดี๋ยวจะให้ดูแบบวนๆนะฮะด้านขวาเขานะครับ จะมีปุ่มพิเศษขึ้นมา 2 ปุ่มนะฮะ อาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วถ้ามันไม่มีปุ่ม macro เนี่ยจะมีปุ่มพิเศษมาทำไม มันก็แล้วแต่คนตั้งฮะอย่างเช่นเล่นเคาน์เตอร์เนี่ยเราสามารถที่จะ assign หรือว่าตั้งค่าปุ่มต่างๆเข้าไปได้ อย่างเช่นปุ่มนี้อาจจะเป็นกดปุ๊บแล้วมา smoke เลย แล้วก็ flash เลยก็มีนะครับ ตรงนั้นบั้นท้ายและกันบั้นท้ายนะครับ ก็จะเจอกับโลโก้ ZOWIE นะฮะ สังเกต shape ดีๆฮะตรงบั้นท้ายเขาจะสูงขึ้นมาเลยนะครับ คือพูดง่ายๆคือตูดใหญ่นะครับ ตูดใหญ่ คือจับแล้วมันจะแบบมาเติมเต็มตรงอุ้งมือเราแบบเต็มเต็มเต็มเลยนะ ทางด้านซ้ายก็จะมีปุ่มพิเศษเหมือนกันอีก2ปุ่มนะครับ ประมาณนี้ ด้านหน้าครับ slope ลงไปแบบแล้วก็มีโค้งนิดๆนะครับ ตรงสวิตช์ซ้ายขวาเนี่ย ตรงคลิกซ้ายขวาเนี่ยจะโค้งนิดๆ แล้วก็ scroll เมาส์สีขาว ทางด้านบนนะครับผมด้านบน ประมาณนี้ shape แล้วก็ด้านล่างฮะ ปุ่มที่เห็นตรงด้านล่างเนี่ยนะครับ จะเป็นปุ่มปรับ DPI นะ และแสงเนี่ย แสงที่ว่าจะแสดงสถานะไอ้ DPI เนี่ย ก็จะมาแสดงตรงนี้ คือต้องยกดูเท่านั้นนะถึงจะเห็นนะครับ แล้วก็เซนเซอร์ของ CA13 เนี่ยนะครับ จะใช้เป็น Avago 3310 นะครับ สังเกตได้ว่าเมาส์ของZOWIE อีกครั้งหนึ่งเนี่ย เขาจะใช้เซนเซอร์ตัวเดียวกันเกือบหมดนะฮะ คือ 3310 สายสัญญาณก็จะเป็นสายพลาสติกกึ่งยางนะฮะ ก็คือแบบเป็นส่วนผสมของเขา ผมไม่แน่ใจมันเรียกว่าอะไร คือยังไม่เคยไปหาข้อมูลเลยนะ แต่ก็เป็นสายที่จับแล้วก็รู้สึกโอเคอยู่ฮะ แข็งแรงดีนะครับ แข็งแรงดี รวมไปถึงตัว USB ที่เป็น Gold Plate นะครับ มีการกระชากนะฮะ นี่ก็ประมาณนี้ฮะ สายเขานะครับเนี่ย คือมันจะไม่พันกันด้วยนะ เดี๋ยวลองมาฟังเสียงคลิกกันก่อนที่จะไปทดสอบเนาะนะครับ เพราะตัวนี้ไม่มีซอฟต์แวร์อยู่แล้วนะครับ เราจะไปกันเร็วนิดนึง เสียงคลิกฮะ คลิกซ้าย คลิกขวา ก็สำหรับเรื่องของความแข็งเนี่ยนะครับผม ถ้าเกิดให้คะแนนเต็ม 10 เนี่ย ผมให้ไว้ประมาณ 7 เลยนะฮะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะมีสวิตช์ที่ค่อนข้างแข็งกว่าตัวอื่นนะครับ ข้อดีของเขาเนี่ยคือมันจะเด้งรับค่อนข้างดีมากนะฮะ คือมันจะเด้งรับนิ้วดีนะครับ ก็ยิงแบบอย่างเงี้ย ยิงแบบ single fire เนี่ยน่าจะแยกแยะได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็ไซส์ของเมาส์เนี่ยถือว่าจับได้ถนัดดีนะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบกับการใช้งานจริงฮะกับเกม FPS ของเรานะครับ เรามาลองทดสอบการใช้งานนะฮะ ZOWIE ZA13 นะครับ กับตัวเกมCS:GO นะฮะที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับ เนี่ยตัวเมาส์เนี่ยนะครับผมตั้งไว้ที่ 1,000 เฮิร์ตซ์นะครับผม polling rate 1,000 เฮิร์ตซ์แล้วก็ DPI 800 DPI นะฮะจะเห็นได้ว่าไฟสีม่วงนี่โดดเด่นเป็นสง่านะครับ เวลาพลิกขึ้นมาดูเนาะ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยผมเลือกใช้ sensitivity นะครับหรือว่า sense 1.8 นะครับประมาณนี้ก็จะเห็นว่าระยะการลากเมาส์เนี่ยมันจะพอดีพอดีของผมเองนะครับ เดี๋ยวลองลากเป็นเส้นตรงให้ดูก่อนนะ อดยิงไม่ได้นะ นี่ฮะ เซนเซอร์ ADNS 3310 นะครับของ Avago นะครับ นี่ที่ ZOWIE เนี่ยไว้ใจแล้วก็เลือกใช้กับเมาส์ทุกรุ่นสะบัดเร็วๆก็ไม่มีปัญหานะครับ สบายๆ คุ้นเคยกันอยู่แล้ว ส่วนคลิกนี่ก็อย่างที่บอกฮะ คือตัวคลิกเนี่ยอาจจะแข็งกว่าตัวอื่น แต่ว่าเวลาใช้งานจริงก็ถือว่าไม่เป็นปัญหานะครับสำหรับชอบคือคนที่ชอบแบบแตะทีละนัดทีละนัดเนี่ยแยกแยะได้ดีฮะ คือมันจะไม่พลาดกดเบิ้ลหรืออะไรอย่างนี้นะครับ นี่ฮะเดี๋ยวลองยิงให้ดูสักนิดนึง ขนาดของตัว ZA13 นะครับถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่าเป็นตัวที่เล็กที่สุดแต่สำหรับผมเนี่ย จับดูแล้วถือว่าเข้ามือดีใช้ได้เลยนะครับขนาดกำลังดี แต่ก็ไม่รู้ว่าตัวใหญ่อย่าง 11 และ 12 เนี่ย จะใหญ่กว่ามากน้อยแค่ไหนนะครับ เชฟของเขาเนี่ยจัดการออกมาได้แบบว่า จับได้ทุกรูปแบบครับไม่ว่าจะเป็นคราวอย่างนี้นะครับจิกนิ้วหรือว่าจับแบบเต็มมือนะครับ ถือว่าดีไซน์ออกมาได้ดีนะฮะสำหรับรุ่นใหม่ นะครับผมก็ ประมาณนี้ฮะถือว่าแม่นยำแล้วก็ยังคงคุณภาพของเมาส์ที่เอาไว้เล่นเกมในระดับ e-sport ได้เป็นอย่างดีครับ เป็นยังไงบ้างฮะสำหรับการใช้งานเจ้า ZOWIE ZA13 ตัวนี้นะครับผมก็เป็นน้องเล็กสุดของซีรีส์ ZA นะฮะก็เรียกได้ว่าจากที่ผมใช้งานไปเนี่ย800 dpi แล้วก็ 1,000 polling rate เนี่ยนะครับ 1,000 Hz เนี่ยใช้งานได้ดีเลยนะครับผมก็ไม่ผิดหวังฮะถือว่าตอบโจทย์สำหรับ นักกีฬา e-sport หรือว่าคนที่เน้นการแข่งขันเกมมากกว่าครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาไม่ค่อยต้องการตัวซอฟต์แวร์กันมากนักนะครับเสียบแล้วพร้อมแข่งได้เลยนะก็ฝากไว้ฮะสำหรับ ZOWIE ZA13 ตัวนี้นะครับผมจะมีทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันคือ ZA11 คือใหญ่สุด ZA12 คือระดับกลางนะครับแล้วก็ ZA13 คือตัวนี้ที่เป็นระดับเล็กนะครับเป็นไซส์เล็กสุดเป็นน้องเล็กสุดนะฮะแต่ก็เขาทำมาเพื่อให้เราเนี่ยเลือกใช้ตามขนาดของมือเราตามความถนัดของเราเองมากกว่านะครับผม สำหรับใครที่สนใจนะฮะก็สามารถ search เข้าไปที่เว็บไซต์ครับ MSR Cyber นะครับผมหรือ MSR Group นะฮะที่เป็นตัวแทนจำหน่าย ZOWIE ในประเทศไทยอย่างเป็นทางการนะครับขายทั้งในเว็บแล้วก็ขายที่ร้าน gaming gear ชั้นนำโดยทั่วไปด้วยเช่นกันนะฮะวันนี้นะผมและ FPSThailand ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
วยงามขอฉันขอรักเธอเสมอไม่มีวันเปลี่ยนวันและคืนเดิน